ช่างร้ายเหลือบทที่ 22 ผูกมิตร ขณะที่ซีนเหลียงมัวและไปลี่ชิงกำลังวางแผนชั่วขั้นต่อไปอย่างร่าเริง บรรยากาศภายในกระโจมของตำหนักเตออองกลับมืดมนนัก ท่านแม่เป็นอย่างไรบ้าง ซื่อหลิวเฟิงเอ่ยถามป้าอาวุโสที่ยืนอยู่หน้ากระโจม ป้าอาวุโสสีหน้าไม่สู้ดี ท่านอ๋องน้อย ทุกอย่างเรียบร้อยตามที่สั่งแล้วเจ้าค่ะ แม้พระชายาจะโกรธเกลียดคุณหนูหานเซียง แต่ก็ยอมส่งคนไปรักษาอาการแล้ว เวลานี้พระชายาเต๋อกำลังนั่งดื่มชาท่าทีสงบนิ่ง หากไม่เป็นเพราะสาวใช้ข้างกายสองคนที่ตัวสั่นไม่หยุด คงไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่า ตอนบ่ายที่ผ่านมาพระชายาเต๋อคลุ้มคลั่งเพียงใด เมื่อซือหลิวเฟิงเข้ามาก็โบกมือไล่สาวใช้ออกไป แล้วเดินเข้าไปนั่งข้างกายมารดา เจ้ามาแล้ว พระชายาเต๋อหันมองบุตรชายช้าๆ ชั่วขณะซือหลิวเฟิงพลันรู้สึกว่าพระชายาเต๋อดูชราและอ่อนแรงลงมาก เส้นผมของมารดามีสีขาวให้เห็นชัดเจนหลายเส้น สีหน้าก็ดูเหมือนหญิงแก่ชาวบ้านหมดสง่าราศี ชายหนุ่มพยักหน้า ลูกมาแล้ว ได้ข่าวว่าเจิ้นหมิ่นจะหย่ากับเจ้างั้นหรือ พระชายาเต๋อปิดเปลือกตาลงพลางเอ่ยอย่างเหน็ดเหนื่อย ครั้นเห็นพระชายาเต๋อแสดงท่าทีเช่นนั้น ซือหลิวเฟิงก็ทนไม่ไหว ท่านแม่ทั้งหมดเป็นความผิดของลูก พระชายาเต๋อเผยรอยยิ้มเยือกเย็นหน้าหวานผวา ไม่ใช่ความผิดของเจ้า เป็นเพราะข้าตาบอด ไม่เพียงเลี้ยงจิ้งจอกตัวใหญ่เอาไว้ ยังล่อเสือร้ายจากข้างนอกเข้ามาทำร้ายบุตรสาวแท้ๆจนตาย อีกทั้งยังต้องกล้ำกลืนฝืนเชิญหมอหลวงมารักษานางจิ้งจอกที่ทำร้ายบุตรสาวเพื่อการใหญ่ของบุตรชายอีก ท่านแม่ จนบัดนี้ฝ่าบาทก็ยังเมตตาเอ็นดูพระชายาของพวกเราหน้ามืดตามัว ถึงอย่างไรตอนนี้นางสารเลวหานเซียงก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ เจ้าจะเก็บนางไว้ใช้งานต่อ หรือตัดหัวเสียบประจานก็แล้วแต่เจ้า พระชายาเต๋อเค้นเสียงพูดอย่างพยายามควบคุมอารมณ์ ท่านแม่ ลูกรู้ว่าเรื่องนี้ทำให้ท่านลำบากใจและเสียใจ หากวันหน้างานใหญ่สำเร็จ ลูกจะมอบหานเซียงให้ท่านแม่จัดการได้ตามใจ ชายหนุ่มให้สัญญา ดี ข้าจะตั้งตารอ เมื่อวันนั้นมาถึงจะต้องมีคนตายเป็นเพื่อนอี้เอ๋อ ท่านหมายถึงผู้ใด ซีเหลี่ยมมั่ว พระชายาเต๋อเน้นชัดที่ละคำด้วยอารมณ์แค้นเลิกรุนแรง ท่านแม่ เจ้าทำใจไม่ได้งั้นหรือนางสารเลวนั้นหลอกเจ้ามาตั้งแต่ต้น ไม่รู้สึกโกรธแค้นบ้างหรือไร จนถึงตอนนี้เจ้าก็ยังไม่รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังนาง ครั้งนี้ ต่อให้เจ้าสงสารเห็นใจนางแค่ไหน แต่พระชายาอย่างข้าไม่มีวันยอมให้นางมีชีวิตรอดต่อไปแน่ ดวงตาพระชายาเต๋อเป็นประกายเคียดแค้นเยียบเย็น ถ้วยน้ำชาในมือถูกบีบแน่น ถ้าซื่อหานเซียงสมควรตาย ซีเหลืองมัวก็ไม่ควรรอด นางสารเลวนั่นแต่งเข้าตำหนักเตออ๋องอย่างมีเป้าหมายซ่อนเร้น ย่อมจะต้องมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยบงการแน่ แต่คิดจะสืบหาความจริงตอนนี้ก็สายไปแล้ว คนตำหนักเตออ๋องพลาดท่าตกอยู่ในวงล้อมกับดักศัตรูเสียแล้ว ทั้งที่ไม่รู้ว่านายใหญ่ของศัตรูคือใคร ไม่รู้แม้กระทั่งเป้าหมายแท้จริงของอีกฝ่าย ซื่อหลิวเฟิงนิ่งเงียบอย่างครุ่นคิด ท่านแม่คิดว่าผู้ใดอยู่เบื้องหลังโม่เอ๋อหรือ ได้ยินคำถามนี้แล้วพระชายาเต๋อก็โกรธจนยากจะระงับ นางกระแทกถ้วยน้ำชาลงบนโต๊ะอย่างแรง นอกจากบิดาของนาง ข้าก็ไม่คิดว่าจะมีใครสามารถควบคุมบุตรสาวคนโตของจวนจิ้งกัวกงได้ จิ้งกัวกงกันหรือ ข้ากลับคิดว่าน่าจะเป็นคนอื่นมากกว่า เพราะนอกจากโม่เอ๋อแล้ว พระเก้าพันปีก็ไปที่ลั่วหยางในฐานะผู้ตรวจการในเวลาเดียวกันด้วย ซื่อหลิวเฟิงคิดถึงเมื่อปีก่อนที่ไปลี่ชิงมีท่าทางถูกใจองค์หญิงเจิ้นหมิ่นเป็นพิเศษอย่างออกนอกหน้า เขาเคยสั่งให้คนไปสืบเรื่องนี้แต่ก็ไม่ได้ความอะไร เจ้าสงสัยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังซีเหลืองมัวคือพระเก้าพันปี กล่าวจบพระชายาเต๋อก็ส่ายหน้าไม่เห็นด้วย จะเป็นไปได้อย่างไร ตั้งแต่ซีเหลืองมัวไม่ใช่บุตรสาวคนสำคัญ แต่จู่ๆปีที่แล้วนางกลับพลิกฟื้นฐานะได้ชนิดก้าวกระโดด แม้แต่ซีเหลืองเซียนและซีเหลืองตาลยังเทียบไม่ได้ และบุตรสาวที่ไม่เคยมีใครใยดีเหตุใดถึงมีวรยุทธ์ยอดเยี่ยม นางไปฝึกมาจากไหน ซ้ำยังแต่งเข้ามาในตำหนักเตออ๋องก่อนงานประชันหญิงงามและงานประลองของชาวยุทธเพียงไม่นาน เรื่องนี้ดูอย่างไรก็มีพิรุธจุดผิดสังเกตมากเกินไป ซื่อเหลืองอธิบายสิ่งที่เขาคิดให้มารดาฟัง พระชายาเต๋อหัวเราะเสียงเย็น เพราะซีเหลียงอู่เยียนผู้นี้เป็นผู้ปกปิดแนบเนียนนัก วางท่าทางจงรักภักดี เปิดเผยใจกว้าง ที่แท้ก็ซุ่มวางแผนกันมานาน สร้างเรื่องหลอกลวงผู้คนว่าไม่รักบุตรสาวคนโต ปล่อยให้ถูกแม่เลี้ยงรังแกโดยไม่ปกป้อง แต่เบื้องหลังกลับแอบสั่งสอนให้นางเป็นยอดฝีมือ เพื่อรอวันตั้งตัวเป็นศัตรูกับเรา อันที่จริงคำอธิบายของพระชายาเต๋อก็สมเหตุสมผลไม่น้อย มิเช่นนั้นคงอธิบายไม่ได้ว่าบุตรสาวที่ถูกแม่เลี้ยงทรมานมาตั้งแต่เล็ก จะกลายเป็นคนที่มีพลังลมปราณและวรยุทธ์สูงส่งได้อย่างไร ฝีมือก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาที่ฝึกวรยุทธ์มานับ10 ปี แต่เขาก็จำรายละเอียดได้อย่างชัดเจนว่า นางถูกฮันฮูหยินเล่นงานเกือบตาย ครั้งเดินทางไปร่วมงานเลี้ยงชมบงกช เรื่องนี้ไม่อาจหลอกลวงได้ คิดมาถึงตรงนี้ เขาก็อดถามออกมาไม่ได้ พระชยาเต๋อได้ฟังก็หัวเราะเสียงหยัน เฟิงเอ๋อแม้เจ้าจะเป็นที่รักของสตรีทั้งหลาย แต่ก็ไม่อาจเข้าใจสตรีได้อย่างแท้จริง สตรีเป็นสิ่งที่อบอุ่นที่สุดบนปฐพีนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดได้เช่นกัน ปรารถนาจะครอบครองสามี ไม่ปรารถนาจะให้หญิงอื่นคลอดทายาทของสามีตน สิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยธรรมดาของสตรี ต่อให้เป็นพี่น้องแท้ๆก็ไม่มีเว้น ความดีงามและบุญคุณย่อมเปลี่ยนเป็นความแค้นได้ไม่ยาก พอได้ฟังคำสุดท้ายแววตาซื่อหลิวเฟิงก็ดำมืดลึกล้ำไปวูบหนึ่ง แต่ใบหน้าหล่อเหลายังคงอบอุ่นดังเดิม ขอบคุณท่านแม่ที่สั่งสอน ถ้าจิงกัวกงเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เขาทำไปเพื่อสิ่งใด หรือเพราะฮ่องเต้สงสัยพวกเราจึงสั่งให้เขาทำเช่นนี้ จุดนี้ทำให้พระชยาเต๋อลังเลไปครู่หนึ่ง เรื่องนี้ข้าไม่แน่ใจ แต่ฝ่าบาทไม่สนใจราชกิจบ้านเมืองมาหลายปี อาจเป็นจิ้งกัวกงที่มีใจทะเยอทะยานเอง เฮ้อ เพราะเขาคงคิดว่าฮ่องเต้ไม่ได้ขึ้นครองราชย์อย่างสง่างามเปิดเผยสักเท่าไหร่นัก พูดถึงเรื่องนี้แล้วสีหน้าพระชยาเต๋อก็เปลี่ยนเป็นเครียดแค้นนัก เวลานั้นผู้ที่ได้ควรจะขึ้นครองราชย์แท้จริงคือรัชทายาทจิงหง หากมีเหตุให้รัชทายาทมีอันเป็นไป ผู้ที่มีสิทธิ์คนต่อไปก็คือบิดาเจ้า ทั้งที่ราชทายาทจิงหงไร้ความสามารถไปเสียทุกด้าน แต่บิดาเจ้ากลับชำนาญทั้งบุญและบู๊เหล่าขุนนางก็พร้อมใจสนับสนุน หลายคนคิดว่าไม่ช้าก็เร็ว รัชทายาทจิงหงจะต้องถูกปลด แล้วบิดาเจ้าจะได้นั่งบัลลังก์มังกร แต่ไม่คิดเลย พระชยาเต๋อนิ่งไปครู่หนึ่ง นางหายใจแรงเพราะความโกรธที่เก็บกดมานาน ไม่มีใครคิดเลยว่า องค์ชายที่พักอยู่ในจวนตระกูลหลานจะได้รับการสนับสนุนที่แข็งแกร่ง จากทั้งแม่ทัพใหญ่หลานและหลานหลิง พวกมันฉวยโอกาสตอนที่ฮ่องเต้องค์ก่อนประชวรหนัก รวมกับเรื่องที่แคว้นเฉวียนหลงและซีตียกทัพมาประชิดชายแดน สนับสนุนให้ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์โดยไม่มีใครคัดค้าน สุดท้ายบิดาเจ้าก็เหลือตัวคนเดียว ซ้ำยังต้องก้มหน้ากัดฟันสนับสนุนอีกฝ่ายให้ได้ขึ้นครองราชย์เพื่อความสงบของแคว้น พระชยาเต๋อกัดฟันเอ่ยต่อ บิดาเจ้ารู้ดีว่าคนอย่างฮ่องเต้รวมทุกข์ได้แต่รวมสุขไม่ได้ จึงได้แอบก่อตั้งลัทธิเทียหลี่ขึ้นมา เพื่อใช้เป็นโล่ป้องกันภายในวันหน้า และใช้เป็นอาวุธในการชิงบัลลังก์คืน ส่วนแม่ทัพใหญ่หลานก็ช่างโง่นัก ดึงบุตรสาวสุดที่รักของตนเข้าสู่วังวนการแย่งชิงอำนาจ ตระกูลหลานถึงต้องพินาศย่อยยับ แต่สุดท้ายทั้งที่ป้องกันระวังตัวอย่างดี บิดาเจ้าก็ยังต้องตายด้วยน้ำมือของพวกซือหลี่เจียน เล่ามาถึงตรงนี้พระชยาเต๋อก็ยากจะกลั้นน้ำตาไว้ได้อีก ท่านแม่หักห้ามใจเถิด ชายหนุ่มโอบกอดมารดาไว้อย่างปลอบประโลม พระชายาเต๋อจับบ่าบุตรชายนั่นอย่างลืมตัว แววตาเยือกเย็นหม่นหมอง ไปลี่ชิงเป็นแค่ขันทีถูกตอน เป็นแค่สุนัขรับใช้ข้างกายเสวียนเหวินตี้ตัวหนึ่ง ต่อให้ใต้หล้านี้เป็นของมันแล้วจะมีประโยชน์อะไร เจ้าจงจำไว้ว่าศัตรูอันดับหนึ่งของเจ้าคือเสวียนเหวินตี้ ใต้หล้านี้เป็นของบิดาเจ้าและมันก็เป็นของเจ้าด้วย เมื่อเห็นแววตาคลุ้มคลั่งของมารดา ซื่อหลิวเฟิงก็หลับตาลงครู่หนึ่ง ท่านแม่วางใจเถิด ข้าจำได้ แต่ตอนนี้ไปลี่ชิงคือคนที่มีอำนาจสูงสุด มันมีอำนาจเหนือฮ่องเต้ พวกเราต้องกำจัดมันก่อน ใบหน้าพระชายาเต๋อทอประกายแห่งความสุขสมออกมาแวบหนึ่ง นางหัวเราะหยันคนที่แย่งทุกอย่างของสามีไป เสวียนเหวินตีบาคลั่งที่จะฝึกวิชาอมตะจนสุนัขรับใช้เหิมเกริมถึงขั้นเหยียบหัวเขาได้ใต้ฝ่าเท้า น่าสมเพชนัก ตอนนี้ในใต้หล้าผู้คนรู้จักเพียง 9,000 ปี แต่ไม่มีใครรู้จักหมื่นปีอย่างเขา ทั้งสองพูดคุยถึงเรื่องนี้กันอีกครู่หนึ่ง แล้วก็วนกลับมาที่เรื่องของจวนจิ้งกัวกงอีกครั้ง แม้ตอนนี้อำนาจของจิ้งกัวกงไม่อาจเทียบได้กับแม่ทัพใหญ่หลานในอดีต รวมถึงไม่อาจเทียบกับตำหนักเตออองในปีนั้นได้ ด้วยแต่ก็เป็นหัวหอกใหญ่ของฝ่ายบู๊ หากเขาคิดจะทรยศก็ไม่น่าแปลกใจแม้แต่น้อย ในปีนั้นสวีเหวินตีกับลาลิงก็เคยมีเรื่องราวพัวพันลึกซึ้งกันอยู่ช่วงหนึ่ง แม้กองบันทึกประวัติจะบอกว่าเป็นเรื่องเลวไหล หากแต่ไม่มีลมจะมีคลื่นได้อย่างไร ที่พวกเขาไม่เข้าใจก็คือ ถ้าทั้งหมดเป็นไปตามที่คาดเดา เป้าหมายของพวกเขากับจิ้งกัวกงก็ย่อมเหมือนกัน คือชิงบัลลังก์ แล้วเหตุใดจิ้งกัวกงจึงลงมือและลัทธิเทียนหลี่ หรือว่า หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ชายหนุ่มก็นึกถึงเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ เขามองมารดาด้วยสีหน้าตื่นตะลึง แล้วทั้งสองก็เอ่ยออกมาพร้อมกัน ป้ายคำสั่งตระกูลหลาน ใช่แล้ว หากเป้าหมายคือได้ครอบครองป้ายคำสั่งลับของตระกูลหลาน ย่อมสามารถอธิบายเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างสมเหตุสมผล พระชยาเต๋อหรี่ตาลง นึกทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่ผิด ปีนั้นเขาทำให้หลานหลิงเจ็บช้ำใจอย่างที่สุด นางยอมไม่มอบป้ายคำสั่งล้ำค่านั้นให้เขาแน่ และบางทีเขาอาจจะล่วงรู้ถึงเป้าหมายของลัทธิเทียนหลี่ ถึงได้ลงมือเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่ข้าก็ยังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ ในเมื่อมั่วเอ๋อเป็นบุตรสาวของเขากับลาลิงอยู่แล้ว เขาสามารถใช้มั่วเอ๋อหลอกล่อเอาป้ายคำสั่งนั้นมาจากมารดาก็ได้ไม่ใช่หรือ เหตุใดต้อง พระชยาเต๋อพลันหัวเราะเสียงประหลาด เฟิงเอ๋อเพราะเจ้ายังอายุน้อย จึงไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีนั้น ลานลิงเพิ่งจะแต่งงานกับซีเหลียงอูเยี่ยนที่ชายแดนก็ถูกเรียกตัวเข้าวังอยู่นานช่วงหนึ่ง หลังจากกลับไปอยู่ที่จวนจิ้งกัวกงไม่ถึง2 วัน ก็มีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วว่านางตั้งท้องแล้ว คนในวังลือกันว่านางตั้งท้องลูกของเสวียนเหวินตี เรื่องนี้ทำให้ซื่อหลิวเฟิงที่กำลังเดินไปเดินมาอย่างใช้ความคิด ถึงกับหยุดชะงัก แล้วหันมามองมารดาอย่างไม่อยากจะเชื่อ พระชยาเต๋อลูบคลำแหวนอัญมณีงดงามล้ำค่าบนนิ้วไปมา ริมฝีปากเกียดยิ้มน่ากลัว ตอนนั้นไม่มีผู้ใดรู้ว่าเพราะเหตุใดฮองเฮาถึงไปนั่งคุกเข่าอยู่หน้าตำหนักซานชิงที่ฮ่องเต้ประทับ ถึง3 วัน 3 คืนจนหมดสติไป โดยที่สวินเหวินตี้แสดงท่าทีสงสารเห็นใจใดๆทั้งสิ้น ซ้ำยังโกรธนางอีกด้วยลือกันว่าเกือบจะมีคำสั่งปลดฮองเฮาลงไปเป็นสนมขั้นต่ำสุดอีกด้วย ต่อมาไม่นานลานลิงก็ออกจากวังพร้อมกับข่าวที่บอกว่านางท้อง เจ้าคิดว่าเรื่องนี้บังเอิญเกินไปหน่อยหรือไม่ ซื่อหลิวเฟิงเข้าใจความหมายของมารดาอย่างรวดเร็วสวินเหวินตี้รักใคร่ตามใจมู่เอ๋อขนาดนี้ ถึงขั้นกลายเป็นจุดสนใจของบรรดาองค์ชายทั้งหลาย แท้จริงแล้วไม่ใช่มู่เอ๋อเป็นบุตรสาวจิ้งกัวกง แต่เพราะ พระชายาเต๋อพยักหน้าตอบรับ เผยสีหน้าเหยียดหยามอย่างแจ่มชัด ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงแล้วก็เป็นคำตอบว่าเหตุใดซีเหลียงอูเยียนถึงได้ปฏิบัติต่อลูกสาวคนโตอย่างเย็นชาและใจดำ และเพราะเหตุใดหลานลิงจึงไม่ยอมเลี้ยงดูบุตรสาวคนนี้ ตอนนั้นหลานลิงได้รับแต่งตั้งเป็นองค์หญิง เติบโตมาในมือของฮองเฮาองค์ก่อน ฐานะสูงส่งค้ำฟ้าและมีอิสระยิ่งกว่าสตรีใด แม้แต่องค์หญิงที่ถือกำเนิดจากฮองเฮายังเทียบไม่ได้ นางหลงรักซีเหลียงอูเยียน แล้วจะยอมท้องกับผู้อื่นได้อย่างไร และเพราะบุตรสาวคนนี้ถึงทำให้นางต้องสูญเสียความรักจากสามี ด้วยนิสัยนางแล้ว สมควรจะต้องฆ่าเด็กในท้องให้ตายตั้งแต่คลอดออกมา แต่ที่ไม่ทำก็เพราะเกรงว่าฮองเต้จะไม่พอใจซีเหลียงอูเยียน ซื่อหลิวเฟิงขมวดคิ้วแน่น สีหน้าหนักอึ้ง ถ้าเช่นนั้น มัวเอ๋อคือบุตรสาวของฝ่าบาทจริงๆ และตอนนี้นางก็รู้เรื่องลัทธิเทียนหลีแล้ว ข้าถึงบอกว่าเก็บนางไว้ไม่ได้ พระชายาเต๋อตัดบทด้วยสีหน้าบิดเบี้ยวน่าหวาดกลัว ท่าทางหนักแน่นอ่อนโยนงดงามดังแต่ก่อน ไม่มีอยู่เหลือเลยสักนิด ชายหนุ่มเข้าใจดีว่าอย่างไรก็ปล่อยนางไว้ไม่ได้ แต่ก็ยังคงลังเล วันนี้ตอนที่ประมือกับนาง นางบอกว่าจะไม่นำเรื่องของพวกเราไปรายงานต่อฝ่าบาท เจ้าเชื่อคำพูดของนางปีศาจนั้นด้วยเหรอซีเหลียงมัวก็เหมือนแม่ของมัน เจ้าเล่ห์ยิ่งกว่าใคร ตอนนี้นางยังโง่คิดว่าจิ้งโกกงเป็นบิดาตน แต่ถ้าวันใดนางได้รู้ว่าใครเป็นบิดาแท้จริง คิดว่านางจะไม่หันไปสวามิภักดิ์ต่อสวินเหวินตี้หรือ ซื่อหลิวเฟิงนิ่งเงียบ สีหน้ายังสับสนวุ่นวาย พระชยาเตอเห็นสีหน้าบุตรชายก็ขัดใจนัก เชื่องช้าไม่เด็ดขาดไม่ได้ความ แม้ในใจจะกลด่าซื่อหลิวเฟิงแต่น้ำเสียงยังคงอบอุ่น นางกุมมือเขาเอาไว้ เฟิงเอ๋อแม่รู้ว่าเจ้ามีใจปรารถนายิ่งใหญ่ ถึงซื่อเหลียงมัวจะดูเหมือนสูงส่ง แต่นางก็เป็นแค่สายเลือดชั่วที่ไม่มีใครต้องการ ถ้านางรักมันมีความจริงใจต่อเจ้าก็ไม่เป็นไร แต่นางเป็นปีศาจร้ายที่ไม่มีใครคาดเดาจิตใจ เราเจ้าจะไปทุ่มเทเปลืองใจให้นางอีกทำไม วันหน้าที่เจ้าได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้เจ้าอยากได้สตรีเช่นไรก็เลือกได้ ชายหนุ่มก้มหน้านิ่งแล้วเงียบครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบมารดาเสียงเรียบท่านแม่กล่าวได้ถูกต้องนัก พระชยาเต๋อพยักหน้าอย่างพอใจ วันพรุ่งนี้ฮ่องเต้คงเรียกเจ้าเข้าไปซักถามเจ้าจงตอบไปว่าแม้จะโกรธหานเซียงเพียงใดแต่อย่างไรนางก็เป็นสายเลือดตำหนักเต๋ออองคนหนึ่ง เขาจะต้องเห็นแก่การตายของอี้เอ๋อที่ช่วยชีวิตซี่เหลืองมัวเอาไว้ แล้วพระราชทานอภัยโทษให้หานเซียงเป็นแน่ หลังจากนั้นก็ค่อยคิดดูอีกทีว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไร ซือหลิวเฟิงตอบกลับอย่างหนักแน่นท่านแม่วางใจเถิดรอให้หานเซียงหมดประโยชน์กับพวกเราเสียก่อนข้าจะส่งนางให้ท่านจัดการได้ตามใจ พอได้ยินดังนั้นใบหน้าหนักใจของพระชยาเต๋อก็ผ่อนคลายลงบ้างนางพยักหน้าอย่างเหน็ดเหนื่อย แม่รู้ว่าเจ้าเป็นลูกกตัญญู ซือหานเซียงย่อมมิอาจล่วงรู้เรื่องที่แม่ลูก ใจดำคุยกันหญิงสาวที่บาดเจ็บสาหัสนอนไม่ได้สติกำลังถูกผู้อื่นกำหนดชะตาให้เป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง แต่นางก็ยังคงพร่ำเพ้อถึงคนที่อยู่ในห้วงคำหนึ่ง ท่านพี่ ท่านพี่3 วันต่อมา เพียงวันแรกของงานเลี้ยงฤดูใบไม้ผลิก็เกิดเหตุวุ่นวายร้ายแรงมีท่านหญิงสูงศักดิ์ต้องเสียชีวิตส่วนคนหนูตระกูลใหญ่หลายคนก็บาดเจ็บบรรยากาศรื่นเริงสนุกสนานปลิวหายหลายคนกังวลว่าบนเขามิงซานอาจจะมีสัตว์ร้ายอื่นแฝงตัวอยู่อีก เหล่าขุนนางจึงรวมตัวกันขอร้องให้ฮ่องเต้ยกเลิกงานเลี้ยงดังนั้นงานเลี้ยงที่มีกำหนดจะครื้นเครงยาวนาน9 วันก็สิ้นสุดลงในวันที่3ทุกคนเร่งรีบเก็บข้าวของแล้วแยกย้ายกันจากไปอย่างไม่รั้งรอ ป้าเหอที่ถือสัมภาระเดินออกจากกระโจม มองเห็นหญิงสาวที่นั่งอยู่บนพื้นข้างกองไฟด้วยท่าทางไม่เหมาะสม จึงวางห่อสัมภาระลงแล้วเดินไปดึงหญิงสาวให้ลุกขึ้นยืน กิริยาไม่เรียบร้อย ซีเหลืองมัวยอมลุกขึ้นอย่างไม่ขัดขืนนางปัดเศษดินออกจากกระโปรงท่าทีไม่ใส่ใจ ก็ข้านั่งอยู่ข้างกระโจมตัวเอง รอบด้านก็ไม่มีคนอื่นอีกแล้วนะป้าเหอ หลังจากฮ่องเต้มีคำสั่งให้ยกเลิกงานเลี้ยงและให้ทุกคนกลับได้ไม่ถึงครึ่งชั่วยามทุกคนก็ออกจากบริเวณงานเลี้ยงกันหมดเหลือเพียงกระโจมของซีเหลืองมัวที่เก็บของช้าที่สุดเพราะหญิงสาวตั้งใจรอให้หัวมันที่ฝังไว้ใต้กองไฟสุกเสียก่อน แล้วจะยอมจากไป ป้าเหอไม่เห็นด้วยที่หญิงสาวใจเย็นไม่รีบเดินทางแต่นางมีเรื่องที่สำคัญที่จะต้องคุยกับหญิงสาวก่อน ครั้นกวาดสายตามองรอบตัวไม่เห็นไปอีก็ขมวดคิ้วสงสัย คุณหนูไม่ไปดูศพซื่อหานเซียงหรือเจ้าคะ ศพ ซื่อหานเซียงตายแล้วหรือ เห็นหญิงสาวสีหน้างุนงงไม่รู้เรื่องป้าเหอก็ตำหนิสาวใช้อย่างรุนแรง ไปอีนี่ช่างเหลือเกินจริงๆข้าสั่งให้นางมาแจ้งเรื่องกับคุณหนูแล้วนางไปทะเลทลายที่ไหน ป้าเหอหอบหายใจยังโกรธจัดครู่หนึ่งก็กลับสู่ความสงบแล้วคุยเรื่องสำคัญ แม้หมอหลวงจะบอกว่าซื่อหานเซียงตายแล้ว แต่ข้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มีพิรุธน่าสงสัย เพราะเมื่อวานหมอหลวงยังบอกว่านางปลอดภัยอยู่เลยไฉนวันนี้ถึงตายเสียได้ข้าจึงคิดว่าคุณหนูน่าจะไปดูด้วยตาตนเองสักหน่อย ซื่อหานเซียงตายก็ดี หากแต่ตายง่ายเกินไปคงไม่ใช่เรื่องดี ดวงตาคมกล้าเป็นประกายวาววับ แต่เมื่อหญิงสาวและป้าเหอไปถึงกระโจมพักรักษาตัวของซื่อหานเซียง ก็เหลือเพียงควันไฟกับเศษกองขี้เถ้าที่อยู่เบื้องหน้า นี่อะไรกัน ทำไมกระโจมถึงถูกเผาแล้วคนเรา เห็นสภาพเบื้องหน้าแล้วซีเหลียงมัวก็ขมวดคิ้วแน่นอย่างสงสัย ทูลองค์หญิง เมื่อเช้าคุณหนูที่นอนป่วยอยู่ในกระโจมอาการทรุดหนักอย่างรวดเร็วหมอหลวงมารักษาสองครั้งก็ไม่ดีขึ้น พอถึงช่วงบ่ายนางก็สิ้นใจ ต่อมาไฟในเตาก็ลุกไหม้จนลามไปทั่วทั้งกระโจมโดยไม่รู้สาเหตุเพคะ นางกำนัลคนหนึ่งก้าวเข้ามาตอบคำถามของซีเหลืองมัว เนื่องจากกระโจมนี้เดิมทีก็เป็นกระโจมของนางกำนัลอยู่แล้ว แต่ต่อมาถูกใช้เป็นที่คุมตัวซื่อหานเซียง บังเอิญเกินไป ก่อนไฟไหม้พวกเจ้าเห็นคุณหนูคนนั้นนอนอยู่ด้านในกับตาหรือไม่ บรรดานางกำนัลพยักหน้าหนักแน่น วันนี้มีกงกงท่านหนึ่งเข้ามา บอกว่าอากาศในกระโจมอบอ้าวไม่ระบาย อาจทำให้เลือดลมของคุณหนูเดินไม่สะดวก จึงให้เปิดผ้าม่านขึ้นครึ่งหนึ่ง ดังนั้นพวกบ่าวจึงเห็นคุณหนูผู้นั้นนอนอยู่ด้านใน คนอื่นก็เห็นเหมือนกันเพคะ ซี่เหลืองมัวคิดทบทวนก่อนจะถามอีกครั้ง แล้ววันนี้มีใครมาที่นี่บ้างอีกหรือไม่ นางกำนัลพากันส่ายหน้า ไม่มีเพคะ ซี่เหลืองมัวมอบเงินให้นางกำนัลจำนวนหนึ่ง แล้วเดินจากไป ไม่เหลือบแลเศษซากกระโจมนั้นอีก ข่าวเรื่องซื่อหานเซียงเสียชีวิตและกระโจมที่ถูกไฟไหม้ก็แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว ซื่อหานเซียงตายแล้ว พอได้ข่าวนี้ป่ายลี่ชิงถึงกับชะงักมือที่กำลังเขียนคำสั่งลงในฎีกา ทูลพระเก้าพันปี ในกระโจมนั้นพบศพหญิงสาวผู้หนึ่งสภาพไหม้เกรียม รูปร่างใกล้เคียงกับคุณหนูรองตำหนักเต๋ออ๋อง รวมทั้งเครื่องประดับที่ศพก็เป็นเครื่องประดับประจำตัวคุณหนูรองผู้นั้น นางกำนัลหลายคนยืนยันว่าคุณหนูรองนอนไม่ได้สติอยู่ในกระโจมตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้ขอรับ เหลียงกงกงกล่าวรายงานอย่างละเอียด แววตาของไปลี่ชิงเป็นประกายไม่ชัดเจน ทำให้มองไม่เห็นความคิดลึกล้ำที่ซ่อนอยู่ ริมฝีปากยกมุมโค้งอย่างงดงามปราณีต ช่างบังเอิญเสียจริง ฮ่องเต้ว่าอย่างไรบ้าง ฝ่าบาทมีรับสั่งว่าในเมื่อคนตายไปแล้วก็ช่างเถิด อย่างไรเสียคนที่ตายก็ยังเป็นบุตรสาวของตำหนักเตอออง คงต้องปลอบใจพี่สะใภ้สักหน่อย ดูเหมือนยิ่งฮ่องเต้ยิ่งอายุมากก็ยิ่งลืมเรื่องราวในอดีต พี่น้องสายเลือดเดียวกันที่ตายด้วยน้ำมือของเขามีมากมายเพียงใดจำไม่ได้หรือ สาเหตุที่เต๋ออ๋องต้องสิ้นชีพก็เพราะเขาสั่งการ ตอนนี้กลับทำเป็นมีเมตตา คิดอยากจะลบล้างบาปหรือกลัวตายกันแน่ เหลียงกงกงเคยชินเสียแล้วกับวาจาตำหนิฮ่องเต้อย่างไม่เกรงกลัวของไปลี่ชิง ฝ่าบาทมอบหมายให้นายท่านดูแลเรื่องนี้ นายท่านจะทำตามที่รับสั่งหรือจะให้หน่วยซือหลี่เจียนสืบหาความจริงก่อนขอรับ ไปลี่ชิงหยิบฎีกาอีกชุดขึ้นมาอ่านตรวจสอบ พลางเอ่ยอย่างไม่สนใจ จะให้สืบอะไรอีก คนก็ตายไปแล้วไม่ใช่หรือ ทำตามที่ฮ่องเต้สั่งไปก็แล้วกัน เหลียงกงกงกุมมือคำนับ รับบัญชา หลังจากนั้นไม่นาน ราชโองการก็ถูกเขียนออกมาอย่างรวดเร็ว